ให้ดูสวนก่อนเด้อ ตอนนี้เราก็รอรำ มายังไม่พร้อมกัน Admin ทำอะไร Admin ทำอะไรเนาะ Admin ทำอะไรเนาะ สวัสดีสามท่านค่ะ รอรำ Admin ได้อะไรคะ ตอนนี้นางรำยังไม่พร้อม เดี๋ยวจะรอดูรำกันนะคะ เดี๋ยวยายจะพาดูเห็ดกับเต่า
สีบานเย็น
พาดูเห็ดก่อน มีเห็ดละโงก สีแดง สีเขียว มีเต่าน้อยสองตัว มีเต่าน้อยสองตัวนะคะ FC มีเต่าน้อยสองตัวนี่ สวัสดีจ้า ตอนนี้เราก็รอรำอยู่นะคะ นี่มีเต่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณภาษาอังกฤษค่ะ คุณเคนะคะ สวัสดีจ้า มีเต่าน้อยสองตัวด้วยนะคะนี่ โอ้ มีเต่า มีเห็ดละโงก สวัสดีทุกคนค่ะ รอรำอยู่นะคะ ตอนนี้นางรำยังไม่ครบ ตอนนี้เราก็รอรำกัน Admin น้อยกำลังเล่นอยู่กับเบะเพิ่นอยู่พุ่น สวัสดีจ้า สวัสดี 15 ท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้รำ ดีใจด้วย วันนี้รำค่ะ ขอบพระคุณค่ะวันนี้ <laughs> วันนี้ยายใส่ชุดสีเหลืองนะคะ FC นะคะ วันนี้ใส่ชุดนี้นะคะ สไบเพิ่งเอามาวันนี้นะคะ ต้อง สไบเป็นสไบทอนะคะ เป็นสไบทอ FC ก็เดี๋ยวยายจะพาดูสวนไปก่อน Admin มา Admin แต่งตัวอยู่นะคะ Admin มาแล้วแต่แต่งตัวอยู่นะคะ สวัสดี30ท่านนะคะ พาชมสวนดิวก่อนเนาะ นู่น สาวน้อยคนสวยอยู่นู่นนะคะ FC นะคะ สวัสดีจ้า รอ Admin สองสามคน ยายจะพาดูเห็ด เห็ดป้าแตน นี่นะคะ FC นะคะ สวัสดีจ้า นี่อันนี้มีสีอะไร สีเหลือง มีเต่าน้อยหนึ่งตัวนะคะ นี่นะคะ มีเต่าน้อยหนึ่งตัว มีเห็ดสองจุ่ม สีส้มกับสีชมพูนะคะ เห็ด เต่าน้อยหนึ่งตัวนะคะ สวัสดี 29 ท่านนะคะ วันนี้พาชมสวนก่อน รอ Admin นะคะ นอกนั้นครบหมดแล้ว แต่งตัวเสร็จแล้ว Admin น้อย ดู Admin น้อย